ถ้ำเซินตอง ประเทศเวียดนาม เป็นถ้ำที่อยู่ในอุทยานแห่งชาติโฟงยาเกบัง อำเภอโบจาย จังหวัดกวางบิน ประเทศเวียดนาม เป็นหนึ่งในถ้ำตามธรรมชาติที่ใหญ่ที่สุดในโลก ถ้ำนี้ตั้งอยู่ใกล้กับพรมแดนของประเทศลาว ภายในถ้ำมีแม่น้ำใต้ดินที่ไหลเชี่ยว และข้อมูลจากปี สองพันเก้า ถือว่าถ้ำนี้มีขนาดตัดขวางที่ใหญ่ที่สุดในโลก ถ้ำนี้เกิดจากกระบวนการกัดกร่อนของหินปูน และมีการกำหนดอายุของถ้ำอยู่ที่ประมาณ สองถึงห้า ล้านปี สำหรับการค้นพบ ถ้ำนี้ถูกค้นพบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด โดยชายชาวท้องถิ่นที่ชื่อโฮหาน ขณะที่เขาเข้าป่าเพื่อที่จะหาไม้กฤษณา เขาได้ยินเสียงลมกรรโชกแรงแล้วก็ลำธารที่ไหลเชี่ยวกรากตั้งแต่ปากถ้ำ แต่เมื่อเข้าไปพบทางลดหลั่นที่มีความชัน ในปี สองพันเก้า ถือเป็นครั้งแรกที่ถ้ำได้รับความสนใจในระดับนานาชาติ เมื่อมีทีมสำรวจถ้ำจากสมาคมวิจัยถ้ำอังกฤษ ทำการสำรวจตั้งแต่วันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบสี่ เมษายน ปี สองพันเก้า การสำรวจชะงักลงหลังทีมเผชิญหน้ากับผนังถ้ำที่เต็มไปด้วยหินย้อยแหลมที่มีความสูงมากกว่า หกสิบ เมตร ซึ่งทีมงานตั้งชื่อให้ว่าเป็นกำแพงเมืองเวียดนาม ทีมสำรวจเดินข้ามทะลุผนังถ้ำดังกล่าว ซึ่งตัวถ้ำมีความยาวโดยรวมถึง สิบจุดห้า กิโลเมตร ทางเวียดนามมีแผนที่จะพัฒนารถเคเบิลข้ามผ่านใต้น้ำ ใช้งบประมาณราว แต่ก็ถูกคัดค้านจากกลุ่มอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและชาวบ้านในพื้นที่ เพราะเกรงกังวลที่จะทำลายธรรมชาติ